สบายดี สวัสดีจ้าเนาะ เพื่อนๆ ทาง YouTube ค่ะ เพื่อนๆ แม่พ่อแม่พี่น้อง FC เนาะ ทาง YouTube ค่ะ มื้อนี้แม่เพ็ญมาทักทายสบายดี FC ทางช่องค่ะ ของวันที่ 8 มีนาคม 2567 เนาะ ตรงกับวันศุกร์ค่ะ มื้อนี้เป็นวันศุกร์ เป็นวันที่ 8 เดือน 3 เนาะ เป็นวันแม่ญิง เป็นวันแม่ญิงแห่งชาติของลาวเนาะ แม่เพ็ญก็ขออวยชัยให้พรแม่ๆ ทุกคนเนาะค่ะ จงมีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะ อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานไปโดนๆ ไปนานๆ เนาะค่ะ เป็นที่ปรึกษาของลูกของหลานเนาะ แม่คือผู้มีพระคุณที่สูงสุดของลูกๆ เด้อจ้าเนาะ แม่เพ็ญกะขอกราบเท้าแม่ทุกๆ คนเนาะค่ะ FC บ่ว่าจะเป็นแม่ที่บังเกิดเกล้า แม่ที่ดูแลเฮาเนาะ แม่ที่เฮาเอิ้นแม่นี่ แม่เพ็ญนับถือทุกคนเด้อค่ะเนาะ เอา จั่งใดแล้วกะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐเนาะค่ะ แม่เพ็ญอวยพรแค่ให้บ่มีสุข ขอให้บ่มีโรคบ่มีภัย มีแต่สุขภาพที่แข็งแรงก็พอแล้วเนาะ เอา <coughs> ได้แล้วแม่เพ็ญก็จะมาพา FC เนาะ มาเบิ่งแนวทางฮานอยของพี่พหัส เซียนเชียงใหม่ เซียนโคราชค่ะ และแม่เพ็ญจะมาเล่าความฝันให้ฟังค่ะ มื้อคืนนี้แม่เพ็ญฝันแล้วเนาะ ฝันได้สองตัวตรงๆ ค่ะ ชัดเจนมากเลยค่ะ เมื่อคืนนี้เนาะ ฝันชัดเจนมากค่ะ ฝันเห็นตัวเลขชัดเจนเลยค่ะ บ่ต้องเว้าหลายยายห่างค่ะ กะก่อนจะไปเบิ่งตัวเลข แม่เพ็ญก็ฝากคือเก่าค่ะ FC กราบขอบพระคุณและกะกราบขอโทษที่เสียเวลาเนาะค่ะ แม่เพ็ญอยากจะมาขอโฆษณาแหน่เด้อจ้าเนาะ เพื่อหารายได้เข้าครอบครัวนะคะ เอา ครีมหนึ่งชุด 1,300 บาทเนาะ ผู้ใดอยากได้ อยากลุ้นโชคลอตเตอรี่กับแม่เพ็ญเนาะ สั่งครีม สั่งจองครีมมาได้หนึ่งชุด 1,300 บาท แถมลอตเตอรี่ให้หนึ่งใบ แล้วก็ยาบำรุงสายตา 500 บาทเนาะ รวมทั้งปลายทาง แล้วก็แคลเซียมก็ 500 บาท รวมทั้งปลายทางค่ะ ส่วน ครีมกันแดดผสมรองพื้นของไร่จิตภักดีเนาะค่ะ ซันสกรีนค่ะ 300 บาทค่ะ ใช้ดีค่ะ ช่วงนี้แดดฮ้อนนะเนาะ ใช้ได้เลยค่ะ ตัวเดียวจบ แป้งบ่ต้องใส่ค่ะ FC แม่เพ็ญใส่ทุกมื้อค่ะ บ่ได้ใส่ตัวอื่น แม่เพ็ญใส่ครีมตัวนี้แล้วค่ะ มาใส่อันนี้กบเทื่อเดียวแล้วบ่ต้องได้ใส่แป้งจบค่ะ FC นี่ค่ะ ส่วนสบู่ค่ะ สบู่แม่หรือว่าสบู่เจ๊แดง ผู้ใดที่เป็นฝ้ากระจุดด่างดำเนาะ เป็นรอยสิวรอยฝ้า เอาไปใช้ได้เด้อค่ะ สบู่ส้มของเจ๊แดงเนาะค่ะ หรือว่าแม่ นี่ค่ะ เอาฝากด้วยค่ะ ฝากด้วยเด้อ สินค้าแต่ละตัวผ่าน อย. หมดเนาะค่ะ FC มาเบิ่งตัวเลขนำกันต่อค่ะ เบิ่งตัวเลขก่อนเนาะ แม่เพ็ญจะมาเล่าความฝันให้ฟังค่ะ เมื่อคืนนี้ฝันดีค่ะ ฝันดีมากเนาะเมื่อคืนนี้ นี่ค่ะ เอา ผลฮานอยของเมื่อวานนี้เนาะ นอยพิเศษบนออก 353 ล่างออก 66 แล้วก็นอยปกติบนออก 047 ล่างออก 41 นอย VIP บนออก 934 ล่างออก 39 ค่ะ FC นี่ค่ะ มาเทียบใส่ค่ะของเซียนเชียงใหม่ค่ะ เซียนเชียงใหม่ ให้มาเมื่อวานนี้ 1 กับ 3 เนาะ ตัววิ่งตัวรูดก็มาที่ 3 กับ 1 มาทั้งสองตัวเนาะ จับคู่เข้าที่ 41 หรือว่า 14 นอยปกติค่ะเนาะ นี่ค่ะ เข้า 141 14 แล้วก็ 335 แล้วก็ 34 นี่ค่ะ 34 เข้านอย VIP เนาะ โอ้ เข้าทั้งสามนอยเลยเนาะค่ะ FC นี่ค่ะ 34 นอย VIP เนาะ ตรงๆ ค่ะ บน 39 บ่มีเนาะค่ะ 35 บ่มีค่ะ เข้าสามนอยเลยเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดวิ่งรูดค่ะ ของเซียนเชียงใหม่ นี่ค่ะ ส่วนของพี่พหัส 1 กับ 4 ก็มาทั้งสองตัวเลยเนาะ ก็เข้าที่วิ่งรูดเข้าที่ 1 กับ 4 ค่ะ เข้าทั้งสองตัวเลยค่ะ ตัววิ่งตัวรูด 14 หรือว่า 41 นอยปกติ แล้วก็ 34 บ่มีเนาะค่ะ FC 47 ก็บ่มีค่ะ นี่ค่ะ จับคู่เข้านอยเดียวก็คือ 14 41 ค่ะเนาะ นะคะ ของพี่พหัสเข้าหนึ่งนอย จับคู่เนาะ แต่ว่าวิ่งรูดเข้าทั้งสองนอยเนาะ บนล่างพร้อมค่ะ ส่วนของเซียนโคราชค่ะ เซียนโคราชให้วิ่งรูด 9 กับ 2 9 มา แต่ว่า 2 บ่มาเนาะค่ะ 9 บ่มี 93 จับคู่บ่เข้าค่ะ นี่ค่ะ ของเซียนโคราชค่ะ เอา <coughs> มาเบิ่งต่อแนวทางของวันที่ 8 กันเลยค่ะ แนวทางเนาะ ฮานอยของวันที่ 8 มีนาคม 2567 ของเซียนเชียงใหม่ วิ่งรูดบนล่าง 1 กับ 3 ตัววิ่งตัวรูดก็เน้นไปที่ 3 เนาะ เน้นไปที่ 1 รอง 3 จับคู่ให้ 12 13 18 19 แล้วก็ 32 34 38 39 เน้นที่ 12 13 18 แล้วก็ 19 เด้อค่ะเนาะ แนวทางฮานอยวันนี้ของเซียนเชียงใหม่ให้วิ่งรูดบนล่างค่ะ 1 กับ 4 อ๋อ โอ้ย จังซี่ละ เอฟซีค่ะ แม่เพ็ญแหม เว้าหน้าหลงหลังอยู่นี่ล่ะ 1 กับ 3 ให้อภัยแม่เพ็ญเด้อค่ะ <laughs> จับคู่ให้ 12 13 18 19 32 34 38 39 เน้นไปที่ 12 13 และ 18 19 เนาะค่ะ เอฟซี <coughs> ได้ของเซียนเชียงใหม่แล้ว มาต่อของเซียนโคราช เซียนโคราชวันนี้ค่ะ ให้มาวิ่งรูดบนล่างค่ะ 3 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดเน้นไปที่ 3 รอง 4 เนาะ จับคู่ 30 32 34 38 40 42 48 แล้วก็ 49 เน้นที่ 30 38 34 และ 3 เอา 32 34 38 ค่ะ เน้นเว้าผิดค่ะ โอ้ งึดเจ้าของหลงหน้าหลงหลังค่ะ นี่นะ แนวทางฮานอยของเซียนโคราชวันนี้วิ่งรูด 3 กับ 4 ตัววิ่งตัวรูดเน้นไปที่ 3 รอง 4 จับคู่ 30 32 34 38 40 42 48 แล้วก็ 49 เน้นให้ที่ 30 32 34 และ 38 ค่ะ ได้แล้วไปต่อของพี่พหัสค่ะ <coughs> วันนี้ค่ะ วันนี้ได้มาแล้วค่ะ แนวทางเนาะ ฮานอยวันนี้ของพี่พหัสให้วิ่งรูด 8 กับ 9 ค่ะ 8 กับ 9 จับคู่ให้ที่ 80 81 83 84 90 91 93 94 ค่ะ เน้นให้ 80 81 81 83 และ 84 เด้อค่ะ FC นี่ค่ะ แนวทางเนาะ ฮานอยของพี่พหัสวันนี้ให้มาวิ่งรูด 8 กับ 9 จับคู่ให้ 80 81 83 84 90 91 93 94 เน้นให้ที่ 80 81 83 และ 84 ค่ะ เนาะ นี่ค่ะ ได้แล้วเนาะ ฮานอยของสามเซียน ให้ FC ทั้งช่องมาแคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะ นี่เนาะ ได้บ่คะ FC นี่เนาะ แคปหน้าจอแนวทางฮานอยวันที่ 8 มีนาคม พ.ศ. 2567 ของสามเซียนกันเด้อค่ะ วันนี้ปังๆ รวยๆ ค่ะ เพราะว่าอยู่ในนี้ตรงกับเลขฝันของแม่เพ็ญค่ะ เนาะ อยู่ในนี้ทั้งสามอาจารย์เลยมีเบิดเนาะ ตัวเดียวค่ะ เน้นๆ ก็คือ 83 ตัวเดียวค่ะ แม่เพ็ญฝันเมื่อคืนนี้เนาะ ฝันได้ค่ะ ฝันว่ามีผู้เฒ่าเนาะ มาคุยกัน คุยกันอยู่ แต่ว่าอยู่เฮือนนี่ล่ะค่ะ เว้าไปเว้ามา คุยกันเว้าไปเว้ามา โอ้ย มีแปดหนึ่งโต มีแปดโตหนึ่งเนาะ มานี่ เพิ่นว่า มีแปดแล้วกะตัวที่สองกะเป็นสาม เพิ่นว่าจั่งซี้แหละเนาะ มีแปดกับสาม เพิ่นว่าจั่งซี้ แม่เพ็ญกะจำได้ชัดเลยค่ะ อีหยังแปดกับสาม แม่เพ็ญละว่า มีอีหยังแปดกับสาม แต่ว่าบ่ฮู้ต้นเรื่องว่าเพิ่นเว้าเรื่องอีหยังเนาะ แต่ฝันว่าได้ยินตัวเลขนะ ได้ยินชัดแฮงค่ะ ก็คือนี่ค่ะ ตัวนี้ค่ะ 83 ตรงๆ เลยค่ะ แม่เพ็ญบอก FC ตรงๆ เนาะ ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ ผู้ใดอยากจะเอาไปตามฮานอยเนาะ แต่ว่าลาวมื้อนี้บ่มีค่ะ แม่เพ็ญว่าคันมันออกมันสิออกลาวพัฒนานะคะ เพราะว่าตรงกับวันแม่ญิงแห่งชาติของลาวเนาะ วันที่ 8 เดือน 3 เนาะ นี่ค่ะ แต่ว่าเอารัฐบาลไว้จักหน่อยก็ดีเด้อค่ะ FC เนาะ แม่เพ็ญบ่ฝันโดนแล้วเนาะ เพิ่งมาฝันใหม่เมื่อคืนนี้ค่ะ ชัดๆ หยิบลอตเตอรี่คนละใบสองใบไว้เด้อนะ นี่ค่ะ 83 ค่ะ แม่เพ็ญจะบ่เขียนให้เนาะ นี่ค่ะ แม่เพ็ญจะบอกนี่เลยค่ะ แม่เพ็ญฝันได้ 83 ตัวเดียว ชัดเจน ฟังเข้าหู บ่มีลืมเลยค่ะ FC เมื่อคืนนี้ค่ะ ชัดแจ๋วเลย คือแบบตอนอันนั่นล่ะ 90 นั่นล่ะเนาะ ออกต่องวดคือแบบงวดที่แล้วฝันได้ 97 งวดก่อนมาออกงวดนี้ งวดก่อนฝันได้ 90 แต่ว่าฝันก่อนแบบนี้แหละ ฝันหลายๆ มื้อแบบนี้แหละเนาะ แม่เพ็ญก็บอกให้ไปซื้อฮานอยกับลาว แต่ว่าไปออกรัฐบาลไทยเนาะค่ะ FC ให้ FC ทางช่องเบิ่งแล้วก็พิจารณาเอาค่ะ ความฝันก็คือแค่ความฝันเด้อค่ะ FC ก็เอามาให้ฟังไว้เป็นแนวทางซื่อๆ ค่ะ เนาะ เดี๋ยวจะว่าแม่เพ็ญฝันแล้วบ่บอก จะว่าไหมเนาะ เอาก็บอก FC ทางช่องเป็นแค่แนวทางค่ะ งวดนี้ฝันได้ 83 เม็ดเดียวค่ะ FC ไผจะเอาไปตามฮานอย หรือว่าลาวพัฒนา หรือว่ารัฐบาลไทยก็ได้เนาะ แล้วแต่คนที่มักที่ชอบเลยค่ะ เอา คลิปนี้แม่เพ็ญได้ตัวเลขมาฝาก FC ทางช่องแล้ว แม่เพ็ญก็ขออวยชัยให้พร FC ทางช่องเฮงเฮงรวยรวยปังปังกันยกช่องนะคะ กับแนวทางฮานอย ลาวพัฒนาเนาะ ของช่องน้องคำแพง channel ทุกๆ มื้อทุกๆ วันค่ะ ขอให้แตกบนแตกล่าง แตกสามตัวตรงเด้อค่ะ ผู้ใดจับถืกเนาะ ก็ได้ทั้งสามตัวค่ะ 983 เด้อค่ะ FC เพราะว่าเป็นผู้เฒ่าค่ะ แล้วแต่เนาะ ให้ FC ทางช่องพิจารณาเอาค่ะ แม่เพ็ญกะบ่ฮู้ว่าความฝันเจ้าของจะแม่นส่ำใดเนาะ เอา คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ